หลวงตาคะบุคลิกของคนนะคะเป็นพลังงานที่ข้ามภพข้ามชาติไหมคะ
โอ้โหหลายภพชาตินะ จริตนิสัย ไม่ใช่ชาติเดียวหรอก ไม่ใช่แก้ได้ง่ายๆหรอก
อืมหมายถึงนิสัยชาตินี้เป็นแบบนี้ชาติหน้าก็คล้ายๆกันอย่างนี้เหรอคะไปเรื่อยๆ
อาจจะเป็นอาจจะเพิ่มเพิ่มใหม่ก็ได้ ของเก่ามีอยู่แล้วเพิ่มของใหม่ไปอีกนะ
หลวงตาคะอย่าง เอ่อบางท่านเนี่ยค่ะสวด ตอนที่สวดมนต์อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ขอบารมีหลวงปู่เมตตามาปรับภูมิให้กับวิญญาณอย่างเงี้ยค่ะหลวงตาตามรูปลักษณ์แล้วพอเขามองหลวงปู่แล้วก็ร้องไห้เองเลยเงี้ยค่ะอย่างนี้คือหมายถึงวิญญาณเขาหลุดจากตรงนั้นหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ความปิติไง วิญญาณก็คือ มันมีหลายระดับนะ วิญญาณที่ระดับได้จริงๆคือ ได้เต็มๆนะได้มากสุดก็คือพวก สัมภเวสีพวกเปรตอสุรกายพวกนั้น
ได้มากที่สุด
ใช่เพราะมันต้องเปลี่ยนภพชาติเขาเลยครับ แต่พวกจาตุมชั้นจาตุมเทวดานี่ก็ได้แสงสว่างนะนี่
ที่ว่าได้มากคือเหมือนเปลี่ยนความรู้สึกจากหน้ามือเป็นหลังมือใช่ไหมคะ
ถูกนะ เปลี่ยนความรู้สึกจากทุกข์มันก็เป็นสุขได้ แป๊บหนึ่งแล้วก็ไปเกิดตามกรรม แป๊บเดียวนะ ถ้าไม่มีบุญนะถ้ามีบุญก็ เปลี่ยนเลย เปลี่ยนภพที่ละเอียดเลย อาจจะดาวดึงส์อาจจะยามาอาจจะจาตุมแล้วแต่บุญเขา